การที่จะประสบผลสำเร็จในการสื่อสารผลลัพธ์ไปสู่ผู้รับได้นั้น จำเป็นต้องมีกลวิธีในการเล่าเรื่องราว Story เพื่อเชื่อมโยงหรือสื่อสารให้เข้ากับผลลัพธ์ของข้อมูล และทำให้ผู้รับสารอยากอ่านเรื่องราวนี้จนจบ และมีความเข้าใจตรงตามความต้องการของผู้สร้างเนื้อหา อาจใช้วิธีการนำเสนอ 4 รูปแบบดังนี้
แบบตู้กดน้ำ เปรียบเสมือนการพูดคุยในขณะกดน้ำ มีเวลาในการสนทนาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เปรียบเทียบได้กับการสรุปเนื้อหาที่มีปริมาณมากให้เหลือแต่ใจความสำคัญ
แบบร้านกาแฟ เปรียบเสมือนการพูดคุยกันในร้านกาแฟ มีเวลาในการสนทนามากขึ้น เล่าเรื่องราวระหว่างกัน เนื้อหาที่นำเสนอมีความยาวหรือมีความละเอียดมาก ต้องเล่าเรื่องราวให้อยู่ในความสนใจของผู้ฟัง
แบบห้องทดลอง เปรียบเสมือนการทดลองและลงมือปฏิบัติการในห้องทดลองที่ได้รับประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติจริง จึงต้องให้ผู้อ่านมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา และสามารถเปลี่ยนประสบการณ์แบ่งปันสิ่งที่ตนเองทราบให้กับผู้อื่น
แบบห้องสมุดเปรียบเสมือนการเข้าศึกษาเนื้อหาในห้องสมุดที่มีเอกสารตำราวิชาการงานวิจัย ต้องค้นคว้าเชิงลึกในสิ่งที่สนใจ จึงเป็นการนำเสนอเนื้อหาให้ผู้อ่านมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา และอยากจะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจเชิงลึกมากขึ้น